สวัสดีครับพบกับรายการ Cloudy Gamer TV วันนี้เราจะมาลงดันอะไรวะ ไอ้นัท
ดันอ๋อดันวัวครับดันวัว
พบกับอยู่กับใครบ้างเนี่ย
อยู่กับคุณทีซ่านะครับพูดมากจริง
ไม่
ครับผม
เห็นพูดเลย
ๆตอนนี้โดนผมด่าไปครับเลยเงียบอยู่
เออลงเลยลง
ไปไปไป
กดดีเฮ้ย
กดแล้วเนี่ย
ก็เร็วดีใครไม่มีบัตร
อ๋อ โอเค
มีครับ
โหลดช้าอีกแล้วน่าเบื่อ
ไม่ต้องห่วงนะครับยังมีคนโหลดช้ากว่ามึงอีก
<laughs> มาแล้วเอ้ยก็ยังเร็วอยู่
กูเอาตัวดำนะเว้ยกูชอบของดำ
ตัวไหนวะ มันก็ดำทั้งสองตัวแค่ใส่เสื้อไม่ใส่แค่นั้นเอง
พี่
เฮ้ยเอากี่นาทีไหนนัด
จนกว่าจะจบอะ
มันจะจบกี่นาทีอะ เดี๋ยวดึงให้ เข้า1,700เองวะ เฮ้ยทำไมมันเงียบจังวะ
ก็มันไม่ดังไงครับคุณฟ้า
ต้องครับผม
อะไรวะ อย่ากก๊อปมุกคนอื่นดิ
<laughs>
เฮ้ย
ไม่ได้ก๊อปครับ
บัฟไม่รอเลย
เป็นแนวคิดในทางการ พูด
เฮ้ย อินโทรยังไม่ได้ทำเลย อัดแม่งอย่างเดียวไม่สน เฮ้ยห้ามตายนะ
ถามมึงเหอะห้ามตายมาถามกูอีกกูเลือดจะสองมือ
โอ้ยเลือด18,000ยังไม่ตายหรอก ถามทีเถอะ
โหเลือด13,000เองไม่ตายหรอก เฮ้ยเดี๋ยวจะตายเป็นคนแรกให้ดู
เอาบอกว่าอย่าตายตายคนแรกอีกเนาะ เร็วกว่าที่คิด เฮ้ยทำไมนัดมันเงียบเลยวะ
<clears throat> ต้องใช้สมาธิในการไม่ให้ตายนะครับ
ไม่ปกติไม่เห็นเงียบเลย
เจอกูก็เอาเข้าไปให้มึง
นั่นไง <laughs> เออบัฟหน่อย
อืม
skill แม่งไม่มีเลย
มึงก็ทำให้มันมีสิครับคุณฟ้า
ก็รอ30อยู่32อยู่เนี่ย ใจเย็น
เอาท่ากังนำมาดิกูชอบกังนำ
มันให้ได้ที่ไหนเรา
เนี่ยคลาสสิกเว้ยกูคลาสสิก
<laughs> ไม่ชอบของคลาสสิกเลย เฮ้ยเอาไอ้นี่ก่อนเลยเปล่า เฮ้ยนัด
หืม
เอาตัวนี้ก่อนดิเดี๋ยวแม่งฮิว
ไหน
ไอ้ตัวเนี้ย
ทำไมอ่ะ
เดี๋ยวมันฮิว เออนัดจัดการไป
เจอหมัดจ้วงฟ้ากูเข้าไปอ่ะก็รู้อยู่อ่ะ
วืดใช่ไหม
วืดเลย
<laughs> เฮ้ยวัว
เต็มเต็ม
เหมือนไม่ได้พะวกอะไรเลยว่ะลืม เฮ้ยนัดตัวต่อไปลุยเดี่ยวนะเว้ยไม่ช่วยตี
<laughs>
เอาเปล่า
ตัวต่อไปคือ
ไอ้วัวสองตัว
ให้กูตีสองตัวเลยเหรอ
เออ
มาจัดไป
เดี๋ยวดึงไว้ให้ตัวหนึ่งกันน่ะ
เดี๋ยวพี่ฟ้ากับผมเอาตัวหนึ่ง
เออเดี๋ยวนัดเอาตัวดำมา วัวมาวัวมาระวัง
ชอบของดำเรารู้ใจ นี่
ชอบไอ้คอมก็ไม่บอกนะไอ้นัด
เพื่อไม่เอา
<laughs> ของดำไง
เฮ้ยตัวนั้นต้องเป็นชา
กู
แล้วว่านัดแย่งหมดเลย
มึงดูตัวกูซะก่อนนี่
เฮ้ย
ท่านเทพ
เหมือน มัน
เหรอ
อยากแตกบ้างอ่ะ
เฮ้ยมาแล้ว
โอ้มาแล้วโอ้ตัวดำเอาไปเอาตัวดำเอาไป
เอาตัวดำไปเอาตัวดำไป ไอ้นัดยะลากออกไปเลย
โอ้โหแม่งลากกูลากแล้วเนี่ยแม่งชนกูซะตาย อืม
ไม่ฮิวให้นะเว้ยนัด
เออ กูคนเดียวไหวน่ะเนี่ยแม่งร้องไห้เนี่ยตอนเนี้ย
แน่ใจ โอ้โหจริงดิ
อืมเนี่ยเหงื่อตกแล้วเนี่ย
ไหนวะไม่เห็นว่ะ
เห็นว่าแดงๆเนี่ยเหงื่อแม่งตกอยู่
ใช่เหรอ
อ
คนืมั่ว
ม
ทีลอยตูดลอยตูดไปเลยเดี๋ยว ไอ้นี่ให้ดึงไว้ให้ ระวังลูกหลงแล้วกัน ไอ้นัทจะรอดไหม
โดนวัวเนี่ยกูจะไม่รอดเอาให้เนี่ย
ไหนบอกไม่ตายไงนัทสบายไม่ใช่เหรอ
สบายไงก็อย่าเพิ่งดิไอตัวนี้แม่ง ชอบมาขวางกู
เฮ้ยนัทกินหลอดแล้ว
สามนั้นเนี่ย
เฮ้ยก็เร็วกว่าอยู่
ตัวนี้แม่งมายุ่งไงฮะ
แม่ง
ไอ้หน้าหม่ำ
ก็ข้ามก่อนดิ
เมื่อกี้พี่ฟ้าวืดไปหลายเซนเลยนะพี่
ฮะ
เมื่อกี้พี่ฟ้าวืดไปหลายเซนเลย
แล้วโอ้ยช่างมันเถอะมันคนเราพลาดกันได้ ไอ้นัดมาช่วยแล้วกี่หลอดแล้วเนี่ย
มึงทำกูเยอะเหรอ
มันจะตายนี่หว่า
เอาของไว้ให้
เดี๋ยวจะพบวัวไว้ใกล้ๆไอ้นัดให้มันตีนัด อ่ะหิวให้ก็ได้
คนอย่างกูไม่ต้องการฮิวเว้ย
เอาจริงดิ
<laughs> จริง
เออไม่หิวแล้ว
เฮ้ยงั้นให้พี่นัทจัดการไอ้ตัวนี้คนเดียวเลย
เออเดี๋ยวลากมาหานัดคนเดียวเลย
เออเออ
สบายสบายอู้หู
เฮ้ยอย่าวิ่งหนีดิ
ไป
ตามไม่ทัน
ผมจะ
เป็นสูตรกูเว้ยนี่
ผมจะนั่งรอ
ลุยเลยเอ้ยเดี๋ยวลุย
ดูดิผมอยู่ไหนพี่ฟ้าดูดิ
ระวังโดนลูกหลง
ไม่กลัวหรอก โดนครั้งเดียวจะล่อมันให้ตายเลยไอ้เหี้ยเล่นกูเหี้ยเล่นกู
เดี๋ยวลากบอลไปให้เอาเปล่า
เดี๋ยวเต้นเต้นล่อเลย แต่
นัด
อ้าว
แค่นั้นทำอะไรกูไม่ได้หรอกบอกให้โ
ใกล้ตายแล้ว
อ้
อ้โห
นะเฮ้ย
าว มีตีผม มันมีตีผม
ไม่เป็นไรเว้ย
ดูเลือด
กูเตรียมสัมภาระมาเยอะเว้ย กูบอกแล้วกูโอ้โหสัมภาระหมด
จะได้กินเหรอ
ว้า แตกเพิ่มโอ้ นอนยิ้มเลยกูอะ
เอ้ยจะตายแล้วนะนัด
คิดเดี๋ยวกูจะตาย
หิว เจ๋ง
โอ้หิวเสร็จโดนผูกวัวควิดลิงแม่ง อะไรนักหนาวะเฮ้ยนัดบัฟดีบัฟ
ได้เลย อืม อะไรแหกปากเหรอมึงให้
ตายตาย
โอ้ยไม่ตายเว้ยกูถึกบอกแล้ว
ตายตายเดี๋ยวก็ตาย
ฮิวดิ
ยังมาพอดีเลย แป๊บหนึ่งโดนใบ
ฮิว
โดนใบ
ผมจะตาย
อีก
ผมจะตายแล้ว
อีก2 วิรอแป๊บ
ไม่รอแล้วเดี๋ยวนี้เลยตอนนี้วันเดียวนี้
เฮ้ยกูฟันอยู่คนเดียวเนี่ย
ฮิวเออ
สั่งใครวะเนี่ย
พวกมึงได้ช่วยกูมากเลยนะบอกให้
เอ้าก็บอกไม่ต้องช่วยไม่ใช่เหรอ
โอ้โหโดนตีนกระทืบหัว
เว้ยมันจะตายแล้วนะผมจะลาก่อนแล้ว
เฮ้ยอย่าตาย
มึงอะอยู่ห่างๆไปเลย ไปอยู่ห่างกูจัดการเอง
ปิดให้
ไม่เว้ย คนหล่อต้องปิดฉาก
อะไรวะ ปิดคลิป
บ๊ายบายมันก่อน
เป็นไงดูเลือดดูเลือดครับผม
บ๊ายบายมันก่อน
จบจบปิดเลิกเลิก